สวัสดีครับ วันนี้ตาต้าพาเที่ยวมีประเด็นใหม่แล้วเนาะ ประเด็นประเด็นก็จะมีอยู่ว่า ช่วงนี้มหาวิทยาลัยแห่งชาติของเราเนาะประเทศเรารู้สึกว่านักศึกษาจะร่อยหรอ เหมือนนี้ใครว่าอนาคตก็อาจจะอันนี้อันนี้ฟังมาจากยูทูบเบอร์ของของชาวลาวเนาะก็บอกว่า อนาคตมหาลัยแห่งชาติของเรานี่อาจจะแบบว่า มีคนน้อยหรืออาจจะล้างไปเลยประมาณนี้นะพอดีก็เลยว่าเออพอเราดูเรารู้สึกว่าเออมัน มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าเอ๊ะทำไม ทำไมยุคนี้นักศึกษาลาวที่ เขาจบ เขาจบม เจ็ดเนาะ มหาอ่าที่ลาวเขาเรียกม เจ็ดเนาะสปป.ลาวเขาเรียกม เจ็ดแต่ที่ไทยน่าจะเป็น น่าจะเป็นม หกเนาะ ก็คือก่อนที่จะขึ้นมหาลัยอ่ะเขาเรียกว่าม เจ็ดของเราเรียกเรียกม หกเนาะเออของไทยก็จะเป็นม หกแล้วก็เรียนมหาลัยเนาะ ทีนี้ก็เลยสงสัยว่าทำไม นักศึกษาลาวที่ที่จบม เจ็ดแล้วแล้วทำไมไม่ไม่เรียนต่อมหาลัย เลือกที่จะเดินทาง เข้ามาทำงาน ข้ามโขงข้ามแม่น้ำโขงเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย แต่แต่ประเด็นที่สงสัยก็คือ หนึ่งแหละทำไม ทำไมประเทศที่รอบข้างเราเนี่ยมันจะมีจีนเนาะมีจีน มีเวียดนามมีกัมพูชา แต่ทำไมนักศึกษา ลาวที่ไม่เรียนต่อ จึงนิยมมาทำงานที่เมืองไทยเนาะอันนี้ก็เป็นประเด็นอยู่ถ้าใครพอมีความรู้ก็ แชร์ประสบการณ์ให้ตาต้าพาเที่ยวฟังได้นะครับว่าทำไมเขาไม่ไปจีนกันทำไมเขาไม่ไปลาวเอ้ยทำไมเขาไม่ไปเวียดนามเพราะเวียดนามเขาอยู่ใกล้ลาวมาก จีนก็จะใกล้ลาวเวียดนามกัมพูชาทำไมเขาไม่ไปกันอันนี้ก็เป็นเป็นข้อสงสัยอยู่ ส่วนส่วนประเด็นที่ว่าทำไมนักศึกษาลาว เอ่อที่ที่ไม่เรียนต่อเพราะว่าอันนี้ดูดูมาใน YouTube เนาะ YouTube ของของชาวลาวท่านท่านหนึ่งเป็นช่องที่ดังแหละ อ่าเขาก็บอกว่า คณะที่ นักศึกษา มีเรียนน้อยที่สุดก็คือศึกษาศาสตร์ศึกษาศาสตร์ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ จบมาแล้วเป็นครูอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่ามันมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือ มีประเด็นอยู่ว่า พอนักศึกษาที่จบครูมาแล้วเนาะ คือคล้ายๆว่ามาเป็นครูจิตอาสาครูอาสา แล้วทีนี้ มันไม่มีเงินเดือนกินนะท่านผู้ชม มันไม่มีเงินเดือนกินเป็นครูจิตอาสาไม่มีเงินเดือนกิน แล้วพอเอ่อรุ่นน้องที่จะไปเรียนต่อใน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 แบบเนี้ย ในคณะเนี้ย ก็มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นคงในชีวิตก็คือถ้าเรียนจบมาแล้วก็ต้องมาเป็นครูอาสาแล้วก็มีบางท่านที่เป็นครูผู้ชายเนาะที่ดูในคลิปอ่ะ ครูบางท่านที่เป็นครูผู้ชายเอ่อ ทำจิตอาสาเป็นครูจิตอาสามาสิบปีเพื่อที่จะหวังหวังว่าที่จะ ได้เป็นรัฐกรเนาะรัฐกรก็คือราชราชการของของไทยนี่แหละเรียกราชกรนั่นแหละ ก็คือ สิบปีแล้วอ่ะไม่มีโอกาสที่จะได้บรรจุเลยทีนี้ก็เลยว่า มาทำงานที่ไทยดีกว่าอะไรประมาณนี้ก็ถึงกับร้องห่มร้องไห้เลยนะ มีมีครูผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นจิตอาสามาสิบปี ครูอาสาสิบปี ไม่ได้บรรจุอะไรประมาณนี้ก็คือเสียเวลาไปสิบปีเลยประมาณนี้เงินเดือนก็ไม่เคยได้เนาะ ทีนี้พอรุ่นน้อง รุ่นน้องที่เพิ่งจบของประเทศลาวที่จะเข้าเข้าต่อมหาลัยเขาเลยบอกว่า ถ้าเราจะเรียน เรียนต่อไปมันจะมีประโยชน์อะไรอีกอย่างหนึ่งก็คือเศรษฐกิจ เศรษฐกิจก็อาจจะแบบว่าเงินเงินที่จะไปเรียนก็อาจจะ ขาดแคลนนิดนึงอะไรประมาณนี้เพราะว่าช่วงนี้ลาวเป็นเงินเฟ้อเนาะก็จะขาดแคลนนิดนึงก็เลยว่า ถ้าเราไปเรียน แล้วแล้วมาเป็นครูอาสาสิบปีก็ไม่ได้เงินเดือน แล้วสู้เราไปทำงานที่เมืองไทยไม่ดีกว่าเหรออะไรประมาณนี้เพราะว่าเมืองไทยเนี่ย มาแล้วรู้สึกว่าภาษาเข้าใจกันอะไรประมาณนี้แล้วก็ คนไทยนี่จะเป็นคนที่แบบว่าจิตใจดีอะไรประมาณนี้ก็คือเวลาคนคนลาวมาทำงานที่เมืองไทยเนี่ย ก็เหมือนกับว่าคนไทยเขาไม่ได้ไม่ได้ว่าเป็นเหมือนลูกจ้างนะเขาก็คิดว่าเป็น เหมือนญาติพี่น้องในครอบครัวอะไรเงี้ยมาทำงานหาเงิน อะไรประมาณนี้ก็คือแบบว่าไม่ได้ไปไม่ได้ไปว่าเออฉันเป็นเจ้านายนะอะไรประมาณนี้คนไทยจะเป็นประมาณนี้เนาะก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลนี้ละมั้งที่ว่าคนคนลาวที่นิยมมาทำงานในในเมืองไทยแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเงิน เงินของไทยอ่ะเงินเดือนอ่ะมันเยอะกว่าไงอย่างต่ำที่คุณมาเนี่ยถ้าถ้าเป็น อย่างต่ำที่คุณมาเนี่ยขั้นต่ำนี่ก็ได้วันละสามร้อยแล้วเนาะ สามร้อยนี่ก็เก้าพัน แต่ว่า ส่วนมากก็หมื่นกว่าขึ้นเท่านั้นเลยนะที่คนคนลาวที่มาทำที่ที่เมืองไทยเนาะ ก็ภาษาก็ใกล้เคียง ภาษาใกล้เคียง อาหารการกินก็เหมือนกัน <laughs> ส้มตำ ข้าวเหนียวส้มตำก็เหมือนกันคล้ายกันก็มีเหมือนกัน แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ เงินก็ค่าสูงสูงกว่าลาวเยอะอะไรประมาณนี้ แทนที่ว่าเราจะเราจะไปที่ที่จีนหรือเวียดนามหรือหรือกัมพูชาก็เลย มาที่ไทยดีกว่าแล้วก็ เห็น เพื่อนๆที่มาทำรุ่นพี่ที่มาทำงานที่ไทยแล้วก็ร่ำรวยกันมีเงินมีทองเนาะมีเงินไปซื้อที่ดินอะไรประมาณนี้ สร้างบ้านอะไรประมาณนี้ก็คือ เอ่อคุณภาพชีวิตดีขึ้นอะไรประมาณนี้พ่อแม่มีความสุขอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบว่ามีมีความสุขว่าอยากจะมา เอ่อทำงานที่ไทยมากกว่าเนาะอันนี้ก็เป็นความคิดของตาต้านะ เอ่อก็ท่านใดมีข้อคิดอะไร เอ่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่จะมาเสนอแนะก็แนะนำตาต้าพาเที่ยวมาได้นะเพราะตาต้าพาเที่ยวก็พอดีพอดีได้ยิน ในเอ่อยูทูบเบอร์ของเราท่านหนึ่งเนาะช่องช่องท่านนี้ดังมากเลยนะเออนั่นแหละท่านท่านเล่าเรื่องนี้มาก็เลยแบบว่าเออประเด็นนี้น่าสนใจน่าจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกๆท่านเอ่อมาช่วยกันแชร์ซิว่า มันมันเป็นเพราะอะไรอะไรประมาณนี้นะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ช่องน้อยๆของตาต้าพาเที่ยวมาโดยตลอดเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาต้าพาเที่ยวด้วยนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีครับบ๊ายบาย